ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานแม่น้ำแคว อ๋อตรงนี้แหละครับต้นโพใหญ่ๆนี่ใช่ไหม ที่ น้องต้นข้าวเคยมาร้องเพลงเปิดหมวก อ๋อ ตรงต้นโพนี่แหละครับ ผมมีรังผึ้งด้วยรังใหญ่เลยตรงนั้น ลมพัด เย็นสบายเลย ตรงต้นโพใหญ่ๆนี่ใช่ไหมครับที่สมัยก่อนน้องต้นข้าวเคยมาร้องเพลงเปิดหมวก โอ้โห เนี่ยครับทุกคนครับ ต้นโพใหญ่ๆเลยฮะ ใช่มานาครับผมอ๋อ ครับเรามาดูสถานที่ ที่น้องต้นข้าวเคย ร้องเพลงเปิดหมวกนะ เนี่ยฮะ นี่ครับ ใต้ต้นไทรใหญ่ๆนะครับข้างสะพานแม่น้ำแคว เนี่ยตอนนี้ก็จะมีลุงเขาร้องเพลงอยู่นะครับ นี่คือสถานที่ที่น้องต้นข้าวเคยร้องเพลงเปิดหมวกนะครับ ก็ยังมีหลายท่านนะครับมาร้องที่นี่เนาะ
แล้วเธอก็ไป พบใคร คนใหม่ เจอตัวจริงสมใจ ฉันเองเข้าใจ ถึงวันก็ต้องไป ไปตามทางที่เธอ ใครคนที่ถูกใจเธอรัก
ตอนนี้พี่เขาก็กำลังร้องเพลงอยู่ เปิดหมวกเหมือนกันนะครับ แสดงความสามารถในด้าน ศิลปะการร้องเพลงนะครับ ตรงที่ น้องต้นข้าวเคยร้องเพลงที่นี่นะครับ สะพานแม่น้ำแคว นะฮะบริเวณรอบๆนี่ฮะ ก็จะเป็น ทางขึ้นสะพานนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาปะปรายเนาะเพราะว่า นะฮะยังไม่ตรงกับวันหยุดนะครับปกติวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะ
ไปตามทางที่เธอ รู้ ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใจฉันเหมาะสมควรคู่ครอง
โลกบทเพลงเพราะๆนะครับผมตามต่อเนื่องแล้วกันครับบท
นี่ครับเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบนสะพาน นะฮะนี่คือสถานที่นะครับ ครั้งหนึ่งเนาะ ที่น้องต้นข้าวเคย มาแสดงผลงาน เพลงนะครับร้องเพลงเปิดหมวกที่นี่นะครับ ลานสะพานแม่น้ำแคว ใต้ต้นโพนะครับใหญ่แห่งนี้นะครับ นี่เลยข้างๆนี่เลยเป็นต้นโพใหญ่ นะฮะทางเข้าสะพานก็จะมีของฝากเนาะเสื้อผ้า ของกินของใช้นะครับ นี่ โอ้บนสะพานคนก็เยอะอยู่นะ นี่คือสะพานแม่น้ำแควนะครับ นะก่อนที่เราจะข้ามไปเราจะสังเกตอะไรครับ เห็น ลูกระเบิดนะฮะ นะลูกระเบิดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ใครมาแสดงสดตรงนี้อนาคตดังแน่นอนไม่เชื่อถามคนแถวนี้เอาเลยครับผม อันนี้ผมยังไม่เจาะลึกนะฮะ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้เห็นลุงคนหนึ่ง ร้องสตริงยุค 90 นะลุงคนหนึ่งร้องสตริงยุค 90 นะครับ ยุค 90 นะครับโน่นนะ เพลงเป็นเพลงยุค 90 นะครับ ก็ ไพเราะเพราะพริ้งพอสมควรนะครับ ก่อนเดินสะพานข้อควรระวังการเดินบนสะพานอาจเกิดอันตรายโปรดใช้ความระมัดระวัง และเดิน เข้าที่ หลบข้างทาง ขณะ ขบวนรถไฟและรถ บำรุงผ่าน หากเกิดอันตรายการรถไฟจะไม่รับผิดชอบการรถไฟแห่งประเทศไทยอ๋อเขาบอกให้ระมัดระวังในการเดินเขาว่าอย่างนั้น เอานะครับ นี่คือสะพานแม่น้ำแคว สถานที่ที่น้องต้นข้าวเคยมาร้องเพลงเปิดหมวกฮะ แล้วก็ยังมีศิลปินอีกหลายๆท่านที่กำลังรอจะดังนะ คุณเจเลสวัสดีค่ะมีงานอะไรคะ อ๋อมาเที่ยวสะพานแม่น้ำแควครับผม พรุ่งนี้มีฟุตบอลคิงคัพครับ แข่งที่ สนามกีฬา
ก็มีอยู่นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน สถานที่ ใต้ต้นโพแห่งนี้นะครับ ก็ ยังมีศิลปินหลายท่านมาขับกล่อมผลงานเพลง ให้ผู้ที่สัญจร ผ่านไปมาได้รับฟังกัน นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของศิลปินเปิดหมวก กว่าจะดัง กว่าจะดังกว่าจะเป็นที่รู้จักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะ ก็ นะครับ ได้มานะครับ เพราะว่า นะ เพราะว่าเสียงดีมีความสามารถนะทุกคนก็ต้องฝึกฝนเนาะประสบการณ์การร้องเพลงเปิดหมวก ตรงนี้เลยที่ต้นข้าวเคยร้องเพลงเปิดหมวกนะครับอ๋อ สะพานแม่น้ำแคว โอ้นี่ครับมองไปทางโน้นก็จะเห็นอะไรครับ ทิวเขาเนาะ ลมพัดก็ เย็นสบายนะครับอากาศดีดีมาอยู่มุมนี้อากาศดีๆรู้สึกว่าโอโซนเยอะมาก ผมขอให้พี่มีรายได้10,000 บาทต่อ เดือนครับ ไว้เป็นค่าใช้จ่ายค่าที่พักครับผมขอบคุณครับสมพงษ์ครับผม ขอบพระคุณครับ ขอให้เป็นเช่นนั้นเนาะขอให้มีรายได้เยอะๆนะครับฝากดูคลิปดูโฆษณาด้วยนะครับ ถ้าขบวนรถไฟผ่านจะสวยมากคุณเลิฟอาอ๋อนะครับผม นี่ฮะ ผมจำได้ตอนที่ผมไม่สบายวันแรก ตอนที่ผมอาการผมออกนะผมมาถ่ายงานที่นี่แหละ แล้วผมมาถ่ายงานที่โรบินสัน ครั้งล่าสุดนะ ถ่ายงานน้องต้นข้าวแล้วก็มีอาการเนาะ แต่ว่าผมเดินข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นอ่ะผมไปนั่งหอบอยู่เป็นวันเหมือนกันนะนั่งหอบนั่ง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 หอบอ่ะ อย่างนี้แหละโอ้โหแบบเหนื่อยมากนะไปนั่งอยู่ใต้ต้นฉำฉาด้านโน้น นะครับ ทำให้แบบโอ้โห นะฮะ เดินข้ามไปเฉยก็หอบอ่ะ ขนาดนั้นเลยนะ ตอนที่อาการมันออกอ่ะ แต่ตอนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในพระเจ้าสิ่งที่ผมเชื่อเนาะ พระเจ้าอวยพรพระเจ้ารักษาผม หายเป็นปกติแล้วนะครับกลับมามีเรี่ยวมีแรง มาถ่ายงานให้พ่อแม่ได้ดูแล้วนะครับ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ มุมนี้สวยมากเลยนะครับ บ่ายสามรถไฟมาถึงอ๋อบ่ายสามนะครับคุณยาว แต่ว่ากำลังชั่งใจว่าจะเดินข้ามไปอีกไหม <laughs> ไกลอยู่นะ <laughs> ไกลอยู่นะ ฝั่งโน้นก็จะเห็นทิวเขาที่สวยงามเขียวขจี อ๋อตรงระเบียงที่ออกมาน่าจะเป็นที่หลบรถไฟเนาะ เวลารถไฟวิ่งผ่านก็จะออกมาที่ระเบียงเนาะหลบรถไฟ นะครับบางที รถไฟมา เราอยู่กลางสะพานอะไรเงี้ย วิ่งไปทัน ก็จะได้เป็นที่หลบรถไฟ อ้าวผมก็เชื่อว่า FC หลายๆท่านก็คงเคยได้มาเที่ยวชมที่นี่นะครับซึ่ง ถือว่าเป็น อีกหนึ่งอันซีนของเมืองกาญนะครับที่ หลายคนที่มาต้องแวะ นะครับแล้วก็นี่คือ ต้นโพ ที่เป็นต้นโพแห่งตำนาน ต้นโพแห่งความทรงจำแล้วกันยังไม่ตำนานแล้วกันถือว่าเป็นต้นโพแห่งความทรงจำครั้งหนึ่งนะครับน้องต้นข้าวเคยมาร้องเพลงเปิดหมวก นะก็ยังมีศิลปิน ร้องเพลงเปิดหมวก แวะเวียน มา ขับกล่อมผลงานเพลง อยู่ที่นี่เรื่อยๆนะครับ